EP นี้ก็จะมาตอบบักแป้งนะครับ ที่มันเคยบอกว่า บักแป้งดาวอังคารเคยบอกผมว่านะครับ ตาระเบียงนะครับ หรือตาดาวเคราะห์นะครับ ขายข่าวให้ผมจริงไหม จริง แต่ก็ไม่ได้เชิงขายข่าว แต่เชิงแบบ ยังไงอะ <coughs> แกพูดออกมาความรู้สึกของแก ก็เหมือนขายข่าวนั่นแหละ นะครับ ผมอยากรู้อะไรแกก็บอกหมด นะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วไหนๆก็ที่ลุงพลออกมาพูดขนาดนี้แล้วนะครับลุงออกมาพูดขนาดนี้แล้วผมก็ ขอพูดเรื่องนี้นิดนึง นะ เพราะฉะนั้นผมตอบแป้งดาวอังคารเลยนะถามว่าตาระเบียงขายข่าวให้กูไหม ขายจริงและยังมีอีกเยอะด้วย ถ้ากูไม่ติดเกรงใจป้าหนักกว่านี้ นะครับ เยอะครับข้อมูลที่ ตาระเบียงได้ เล่าให้ผมฟังบอกผมเยอะครับ ถึงสาเหตุที่ตาระเบียงรับไม่ได้ที่ออกมาจาก บ้านดาวอังคารหลังนี้ <coughs> ไหนๆก็ไหนๆแล้ว EP นี้ผมก็จะมาแฉอีกหนึ่งข้อ ของตาระเบียงกับบักแป้งดาวอังคาร ถึงสาเหตุที่ ตาระเบียงนะครับรับไม่ได้อย่างหนัก กับสิ่งนี้ สิ่งที่ตาระเบียงรับไม่ได้อย่างหนักสิ่งนี้คือเรื่องอะไร นะครับ ตาระเบียงเล่าผมฟังหมดแล้ว นะครับ จะพูดผมฟังทุกอย่างพฤติกรรมของคนในครอบครัวเป็นยังไง นะครับเพราะฉะนั้น ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอพูดในคลิปนี้เลยแล้วกัน นะครับ ก็อนุญาตให้เพื่อนๆดูคลิปไปได้นะครับ คือสิ่งที่ผม <coughs> จะออกมาแฉตาระเบียงในวันนี้นะครับ เรื่องตาระเบียงไอ้แป้งดาวอังคารในวันในคลิปนี้นะครับ คือเรื่องมันมีอย่างนี้ นะครับเรื่องมันมีอย่างนี้ วันที่มีปากเสียงกันใหญ่ ใหญ่มากๆหนักมากๆมีปากเสียงกันในบ้าน ดาวอังคารนะครับนี่คือเอาเป็นว่าผมเล่านิทานดีป่ะ นิทาน ทำไมตาระเบียงถึงร้องห่มร้องไห้ถึงไม่พอใจแล้ววันนั้นตาระเบียงเมาหนักมาก เมาหนักมากๆนะครับ สาเหตุที่ตาระเบียงรับไม่ได้ที่ออกมาจากบ้านดาวอังคารหลังนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามีช้างตัวหนึ่ง ช้างตัวใหญ่ตัวหนึ่ง ได้ร่วมหัวร่วมมือกับแป้งดาวอังคาร และคนในครอบครัวนี้ ว่า จะให้ตาระเบียงให้การแบบนี้ ให้การเวลานี้ ให้การเรื่องนี้ ก็คือให้การเวลาที่ตาระเบียงเข้าไปหา น้องดาวอังคารคนนี้เนี่ยที่เป็นประเด็นเรื่องเวลากันตอนนี้ นะครับตอนนี้ที่เป็นประเด็นที่ไอ้บักแป้งออกมาพูดเรื่องตาระเบียงเข้าไปหาหลาน8 โมงฝ่า9 โมงอะไรเงี้ยนะประเด็นนี้นะครับเนี่ยเรื่องนี้แหละ นะ ตาระเบียงจำให้ดีนะครับว่าตาระเบียงคุยนะครับผมไว้ ตาระเบียงบอกว่ามีช้าง ตัวหนึ่งแล้วก็บักแป้งแล้วก็ครอบครัวหนึ่ง ครอบครัวอีแม่ดาวอังคารนั่นแหละ นะครับ ถ้าตาระเบียงขึ้นเป็นพยานให้ตาระเบียงพูดแบบนี้ พูดแบบไหน เวลาที่ตาระเบียงไปหาหลานคือเวลาจะเกือบจะ9 โมง8 โมงฝ่าเกือบจะ9 โมง นะครับ ตาระเบียงเลยรับไม่ได้เพราะจริงๆตาระเบียงเข้าไปหาหลานในเวลา 7:30 น.ตาระเบียงจำให้ดีๆว่าตาระเบียงพูดเวลานี้กับผม แต่ผมเป็นคนที่มีมารยาทพอไม่บันทึกเสียง ตาระเบียงก็เลยรับไม่ได้ตาระเบียงบอกว่าตาระเบียงจะไปให้การอย่างนั้นได้ยังไงเพราะตาเข้าไปหาหลานในเวลา 7:30 น. 7 โมง พระบิณฑบาตเสร็จ พระบิณฑบาตกี่โมงครับพระบิณฑบาตกี่โมง พระบิณฑบาตกี่โมงลองนึกให้ดีๆครับ หลังจากพระบิณฑบาตเสร็จก็ขี่มอเตอร์ไซค์ ขึ้นไปหาหลานดาวอังคารจะพาหลานไปเที่ยวไปไหนมาไหน ตาระเบียงจำได้ไหม นี่คือสิ่งที่ตาระเบียงคุยกับผมว่าตาระเบียงรับช้างไม่ได้ที่จะให้ ตาระเบียงให้การแบบนั้นตาระเบียงรู้ทั้งรู้ว่าพ่อพระเอกแม่นางเอกไม่ได้ทำตาระเบียงพูดอย่างนี้ยังไงยังไงยังไงลุงป้าก็ไม่ได้ทำยังไงลุงป้าก็ไม่ทำ ให้ตาระเบียงนอนยันยืนยันลุงป้าก็ไม่ทำจำคำนี้กับผมได้ไหม นะครับ นี่นะครับ มันทำให้เราได้เห็นอะไรหลายๆอย่างแต่กลับมาวันนี้ ตาระเบียงกลับเป็นอีกคน หน้ามือเป็นหลังมือเลยมันทำให้ผมผิดหวังคนนี้ว่า มันทำให้ผมจับจุดได้ว่าตาระเบียงเป็นคนเจ้าเล่ห์โกหก นะครับ วันนี้มันทำให้ผมตาสว่าง ตาระเบียงบอกกับผม ว่าตาระเบียงเขาขึ้นไปหาหลาน7 โมงฝ่าแต่ตาระเบียงมาพูดในไหล8 โมงฝ่า มันก็ไม่ใช่แล้วครับ นะ นี่นะครับคือสาเหตุที่อัยการดาวอังคารตัดตาระเบียงออกจากการเป็นพยานฝั่งโจทก์ ชัดเจนกันยังครับ ชัดเจนกันยังครับทำไมถึงตัดครับเพราะว่าช่วงนั้นนะครับช่วงที่กำลังจะตัดเนี่ยนะครับ ตาระเบียงก็จะเริ่มแบบระหองระแหงอยากจะกลับมาอยู่บ้านแล้ว แต่ก็ยังอยู่บ้านลุงอยู่ เป็นช่วงคาบเกี่ยวกัน มันทำให้ อัยการดาวอังคารไม่มั่นใจว่าสิ่งที่ตาระเบียงให้การเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์ฝั่งโจทก์หรือเป็นประโยชน์ฝั่งจำเลยดาวอังคาร แต่ อัยการกับช้างก็ได้วิเคราะห์แล้วว่า ตาระเบียงคงให้การเป็นประโยชน์ฝั่งจำเลย ก็เลยตัดออก นะครับ เพราะ ช้างพวกนี้ นะครับก็ดูคลิปตาระเบียงอยู่ตลอดเวลา ตาระเบียงก็พูดอยู่ในคลิปว่ายังไงก็ไม่ใช่พ่อพระเอกยังไงก็ไม่ใช่แม่นางเอก นะครับเพราะฉะนั้น อัยการดาวอังคารก็เลยตัดตาระเบียงออกจากการเป็นพยานฝั่งโจทก์ดาวอังคาร นะครับ อันนี้คือเรื่องจริงครับผมขอปฏิญาณตนว่าตาดาวอังคารได้พูดกับผมแบบนี้อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์และผมตอบไอ้แป้งด้วยว่า ตาระเบียงขายข่าวให้กูจริงไหมจริงแล้วกูยังมีอีกเยอะ แต่เมื่อคืนลุงเล่นสมดเลย ลุงเล่นสมดเปลือกเลยแต่ยังมีอีก นะ ถ้ายังไม่หยุดปากดีคืนนี้มัน นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ที่ผมจะออกมาตอบ FC ทุกคนให้เข้าใจว่า แป้งดาวอังคารตาระเบียงไว้ใจไม่ได้จริงๆครับคบไม่ได้ครับพูดกลับกรอบ พูดหน้ามือเป็นหลังมือ นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้คนนะครับ บอกไอ้แป้งดาวอังคารด้วยว่าตาระเบียงขายข่าวให้กูจริง แต่ขายแบบเชิงแบบว่า ก็พูดอะนะพูด ขายข่าวด้วย ช้างสามป๋องช้างสองป๋อง แล้วก็อาจจะมีให้เงินบ้างจริง นะสำหรับคลิปนี้ฝากถึงแป้งด้วยนะครับ หวังว่าแป้งคงจะเข้าใจและยังมีอีกหลายหลายช็อต ที่ตาระเบียงเคยขายข่าวให้ผม ฟังให้ดีๆนะครับ ยังมีอีกหลายช็อตนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ EP ต่อไป เราจะมาคุยเรื่องสาวๆของตาระเบียง สวัสดีครับ